ครับผม รังนี้ครับ มีน้ำหวานครับ นะฮะ มีตัวอ่อนครับ เพื่อนๆเดี๋ยวพาขึ้นตี ผึ้งครับตีผึ้งโพงผึ้งหลวงครับ ข้างบนนั่นนะ โน่นนะครับหลังข้างบนโน่นนะนี่ครับ เห็นไหมตรงนี้ครับ นี่ฮะต้นที่จะขึ้นนะ ครับผม ตอนนี้ครับผมโน่นครับ โน่นเลยครับ โน่น นั่นนะประมาณเมตรหนึ่งครับเมตรเศษๆนะฮะหลังนี้นะ เจอครับข้างบนครับ นี่ครับผมวันนี้มาตีผึ้งครับผมข้างบนครับเดี๋ยวให้ดูครับ โน่นครับอยู่ข้างบนครับ นู่นครับ โน่นครับนี่ครับ โฟกัสไม่ได้มั้งเนี่ย นั่นนะครับตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นนะครับประมาณเมตรหนึ่งครับ เมื่อคืน
หมดบิ๊กก็แล้วรอแน่นอน
เออถ้าพอถ้ามีพ้นป้องกับ
อ๋อ ลุง มันตัน มันเอาไปสายโซ่หาน่ะ
เนี่ยถ่ายวิดีโอได้ป่ะเนี่ย
เออใครเอาด้วยอ่ะ
ดูถ่ายวิดีโอมันด้วยนะหรอ เนี่ยขึ้นเนี่ยมันละ ปล่อยเอาละไปถึงปล่อย
พูดอย่างจริงไหมเนาะ
ถึงให้ไงแล้วกันก็เอาลงมาหลายตัวแล้วเดี๋ยวถ้าเผาเพิ่มอีก หมดกันไหมลูก
มั่งเหรอ
ปุ้นเหมือนปุ้น
ไม่ตีรถเลยอ่ะ
ก็ไงวะ
ขอขอรถมาด้วยแล้วรถการเก่ารถไปมาประตูอ่ะ
นั่นลูกเหมยนะ นี่
ดินหน้า
ตอนลูกเหลาก็ลุ้น
เนี่ยเพิ่งอ่ะ
เดี๋ยวลิงกับป้อมอ่ะ
เออลุ้นอ่ะกันปีแล้วเนี่ย
อ๋อนั่นลูกเหลา
อันนั้นชื่อรู้เดี๋ยวเขาปั๊ม
ก่อนลูกเหลาไหน
เออ
นั่นก็ใช่เขานะพ่อ
โอ้
ก็มาวะเนาะ
ต่ออ่ะโอ้เต้นี่ มันตีไปมาตุ่มอ่ะ
ถอยแล้วนะ
บอกว่า ที่สงสัยจะเป็นไอ้มูบ้านผมอ่ะมูไอ้ ยศเขาอ่ะ
ถอยหมดดิเหรอ
ก็เขาอู้กันนะกันแล้วก็มาพอไว้นะกัน ว่าโตแต่บักขานี่เนาะขางไม้นี่ไงเนาะไม้อุตส่าห์ซื้อมาก้าของ มันมีใบเงี้ยสองใบแล้วเนี่ย เอามาปลูกอ่ะ ปลูกแล้วโอ้ตอนนั้น เอาสูบยักน้ำขึ้นหมดถึงกัน ตายแต่ นี่มาถึงไง เอาเขาเขา มันได้ใส่ใบใส่ปุ๋ยก็จำมาขึ้นดึงใหญ่ถูกชื่อปุ๋ยอันยูเรียก็ใจแล้ว คุณมันเจ็บมันเหมือนกันนะ มันเจ็บ
ถ่ายวิดีโอมาสุดแล้วกัน สุดจอนะ
สุดเจ็บ
วิดีโอนี่หันตัวมันอยู่ถ้ามาหันกดลงเลยกันกด
เออกดลงมันนั่นขึ้นอ่ะคือตัวนี้ขึ้นเนาะ
หันมันบ่ ตั้งกล้องมาเรียบร้อย
มันตั้งอ่ะ
นะ
หัวมันก็จะเข้าไปกับบนพุ่นเนาะ อย่างตัวเดียว
หมดวิบดบ่
เขาป้ามันเนี่ยเออเออเขาป้ามันมีหลุมรถนะ มีหลุมรถนะ มันป้ามันจะเอาไปตั้งออกมาเดี๋ยวป้าก็ห่วงว่า ก็หาละก็ไปขายก็หาแล้วกันผมเล่นมาก่อนเดียว มันว่านี่มันนอนป่ะ นี่มันเขาแรงอ่ะ ตัวสาวไปกันนะผม ตัวสาวไปกัน สามสิบแปดตัวได้สาวไปกันเนาะตัว ไปกัน ไปกัน สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามเอ็ดสองสาม สามเดี๋ยวนะสาม สามอันนี้ เจ็ดสองหรอ สามสิบแปดอ่ะ สามสิบแปด เป็นเรื่องนี้นะ แต่ต้นไว้แต่ที่กว่า น้องเบี้ยก็ไปเอากะ ฮะ บอกน้องเบี้ยก็ไปเอากะ ยัง อืมแล้วแต่กัน ดูนั้นขึ้นบนมาวัดกับแมวน่ะ ขึ้นบนมาหน่อย
ครับผม รังนี้ครับ มีน้ำหวานครับ นะฮะ มีตัวอ่อนครับ เออเดี๋ยวถ่ายวิดีโอแป๊บ นี่นะ รังประมาณเม็ดหนึ่งครับ เอาน้ำหวานครับ กำลังลุมเจาะกินนะเดี๋ยวต้องเอาแล้วครับ นี่ฝั่งนี้ครับเดี๋ยวดูอีกฝั่งครับ นี่อีกฝั่งครับ เกาะเต็มแล้วครับ เดี๋ยวขอตัดครับผม โอ้ย รังใหญ่ใช้ได้ครับ
เอาขึ้นไปอยู่อันนั้นน่ะ
โอ้ติดอย่างนั้น เดี๋ยวแปลงเตรียมครบไปหกอัน
เขาเก่าที่ไหนอ่ะ
เออ จะต่อลงแล้วนะที่จะลงแล้ว
นั่นเบาเลยอ่ะ
เออที่เหลือนี่มัน ครับนี่ผลงานเป็นไข่เขาครับไข่อ่อนนะ เนี่ย เราแบ่งเจ้าของสวนไปแล้วส่วนหนึ่งนะประมาณประมาณชิ้นนี้ที่แบ่งเจ้าของสวนไปนะ ประมาณนี้ไปแล้วก็นี่พวกผมมามา อันนี้เป็นเกสรนะครับ เกสรผึ้งนะ ที่ติดเท้าเข้าไปเก็บนะน้ำผึ้งอยู่นี่ครับน้ำผึ้งที่ได้ ได้ก้อนก้อนนี้ครับ ใส่ถุงนะ ในก้อน น่าจะได้สักขวดกว่าสองขวด ครับได้ประมาณนี้ครับ จบครับขอบคุณครับ แบ่งขายครับตัดแบ่งขายครับเป็นชิ้นครับ ชิ้นเท่าไหร่ไหม ชิ้นละหกสิบบาทครับนี่ครับ นะครับตัดแบ่งขายครับ